นี่นะท่าน เอฟ ซี มาป่าเราพามาดู ขุมทรัพย์ เมนูชนชั้นสูง ขับรถเข้ามาในป่าลึก ป่าหิมพานต์
หมกอดของนาดมันหมกอด
โอ้
ที่ยื่นว่าคอดในละในนิ่มเนี่ย
แถวแถวนี้นะ
เออ
อ๋อโถ
ใช่ไหม
พาผมมาดูต้นอะไรล่ะนี่ แถวแถวนี้เพิ่นว่านะ ชัวร์ โอ้ป่าลึก
อาลูมุดมุดเลยตอนไหนเดี๋ยวสบาย
แถวนี้ไม่มีไม่มีใครเข้าแล้วลึกขนาดนี้นะ มันพามาดูอะไรไม่รู้นะท่าน นี่ก็หาอยู่หากินเหมือนเดิมหลังจาก ลูกสาวมาเมื่อกี้นี่ เจอหรือเปล่า จะบอกนะมันหายไปแล้ว
หมูหมูชนะไม่ได้แบบ คือมาได้ก่อนเลย
เออ
หมดลงแล้วน่ะ
โอ้
ได้เด้อันนี้หน้ามุดเจอซาเล่นมุดด้วยนะ ยอดเลยนะฮะ มองหน้าพูดที่ อะไรหน้าที่อะไรล่ะ
ไหนล่ะไข่มดแดงนะ
เริ่มจะแน่นเริ่มนี่เลยไปจะไม่หายยังไง
สามรังบักใหญ่
มาเริ่มตัวสองอายับอาจารย์ฟองใช่ไหม แม่ระนาที่อะไร
อ๋อนี่ถนน ถนนเก่า
เรื่องระนาเนี่ย เราเอายอมเลยเราเลยครับ
อืม นี่ท่าน
หมดแดง
เอฟ ซี มาป่าเราพามาดูอะไรไม่รู้ในป่านี่ จะเจอหมาป่าหรือเปล่าเนี่ย
นี่ก็มาปลาก็แค่ไหนเลย
แถวนี้มีหมาป่าด้วยบ่
เออ
โอ้
ไปปลาด้วย
ไก่ป่าก็มี ป่าแถวนี้ยังไม่มีใครมากวนเนาะ ป่าลึกมากเลยท่าน โอ้
ลึกเลย
เจอ เห็นเพื่อนบอกว่าเห็นรังไข่มดแดงนะใหญ่มากสามรัง นะ เห็นรังไข่มดแดงใหญ่สามรัง ก็เลยชวนผมมาดู นะ เฮ้ยอย่าหากินลึกเกินเรา
โอ้ เลยจะการไปแล้วเนี่ย
ล่าสุดเหมือนจะมีคนเอาไปกินแล้ว
เรือแช่มาเถอะอันบ่
เออเป็นไปได้ น่าจะมีคนเอาไปแล้วมั้งนี่
สงสัย
อืม
ไม่เห็นแล้ว
บางทีมันจะเห็นมันไม่เห็นนะ พอเราเดินไปเฉยๆมันเห็นนะ
เออ
เออมันไม่ใช่ไอ้นี่นะมันมันจะเจอโดยบังเอิญ
ครับ ครับ ท่าน ไม่ได้เล่งเขาในสบายแล้วกันแกไปมุดที่ไหนนะแล้วเลย
พามาดูไข่ มันบอกว่านี่ ถ้าเข้ามาตรงนี้นี่เพียบ
นี่ส่วนย่างเลยแกอยู่
อืม อ๋อไปถัดไปในสวนยางอ๋อนั่นบ่
แล้วนั่นก็ส่วนย่างเราก็ได้เลย
เออ เออ
นี่รังมันมันรังกันนะ โอ้มันเสียเยอะลงสนุกเลยหลายทุกคน
อืม โอ้เรียบร้อยแล้วไม่เหลือแล้ว โอ้ ฮะไปไม่เป็นไร เรากินริมทางเอา หากินริมทาง
เสียเยอะเลย ร้อนนะ ข้าแช่งมาเถอะแต่พื้นนี่แหละคนเดินเยอะจ้า แล้วมันช่วงมุกเนี่ยเดินกันมา
อืม มันไกลเกิน เห็นบอกว่าจะเข้ามาแย่ไข่มดแดงเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูทาง
เฮ้ยซาเล้งก็
อ่า โอ้
เรื่องอะไรดู
บุกป่าฝ่าดงเลยเข้ามานี่ เดี๋ยว เอฟ ซี ดูทางเข้า เพิ่นมาพามาดูรังไข่มดแดงนะทุกท่าน อ่าเดี๋ยวพา เอฟ ซี ดู <laughs> ว่าอย่าให้ซาเล้งเข้า นี่มันทางเอางัวไปเลี้ยงตัวนี้ เบิ้งพี่น้องทางน้อยๆเอาเปาะนี่
เอาควายไปผสมพอดี
โอ้ โหเห็นเมื่อนั้น
อ่า
ฮะดูทาง ดูพี่น้องเอ้ย เบิ้งทาง
ยอด
อ๋อตก
เยอะ
อืม ขี่ซาเล้งมาเนี่ยก็คือสิต้นไม้แถวนี้ล่มเบิดเลย บุกมากเลย นี่ คือทางเข้ามาแย่ไข่มดแดงนะท่าน
อืม
โอ้ พี่น้องเอ้ย ปาจิโด ปาจิโด นี่ปกติเราแย่แต่แถวๆนี้นี่ ริมๆนี่นี่ กินหมดแล้วเนี่ยแถวนี้เรียบ เอ้าเฮ้ยสายไฟยัง
เยอะเยอะ
นี่คือเส้นทางนะท่าน ออกมาหากินไป
เอามือตีมือ มือตีมือบอลอะไรตะบงเพื่อ
แล้วจะบงเร่อย่างงี้
อืมไอ้ที่ ตื่นมาข่าว จีบเลย
อะ
อืม
พุจิต
อืม จีบอ่ะ ลงเลยมามาข่าว
จะมองไหนจะได้อะ
แน่
อะ มอง ฮะ อ๋อที่ไหน โอ้ ให้ตะบงเระให้เสลียวเลย <laughs> เย็นเลียวให้ตะบงเระ นี่เราท่านร้านซ่อมโอ้ยไม่ไม่ใส่เบอร์โทรสักที เออ
เออ ไอ้หมูก็หนา เมะมันไม่ขึ้นที่บ้านว่ะ
อ๋อมือพิมพ์
ผมเบตาอะไร
คนนั้นต้องมีแนวพิมพ์
ร้าน เบตาปั้นนะ
ก็ปั้นน่ะต่างก็มาปั้นพิมพ์
ฮะ
เออเครื่องพิมพ์มันยี่เยอะดิ เออ
เบตาเยอะอยู่
แปะอยู่ไหน
ไม่เป็นสกรีนโลโก้ร้านกลางก็ได้
โอ้แต่อะไรโตจะนอนเครื่องซะด้วยเยอะ
อ๋อ
อืม นี่นะพาผมไปดูไข่มดแดงนะท่าน ผลปรากฏว่าเข้าไปข้างในเขาแย่แล้วเนาะเรียบร้อยแล้ว เออ
เออได้จะอะไรวะ
โอเคโอเคครับผมขอบคุณมากครับ ฝากไว้ตอนนี้ทุกท่านสวัสดีครับ